สวัสดีครับ อยู่กับตั้มนิสสัน D Auto Group นะครับ และ
จีจี้นิสสัน D Auto Group ค่ะ
นี่นะครับ วันนี้เราอยู่ภายในกิจกรรมนะครับนิสสัน Local KOL Test Drive นะครับ กับนิสสันรุ่น
ใช่ค่ะ รุ่น Nissan Terra VL 4x4 ค่ะ
เราจะนำไปให้นะครับคุณหมอตั๊กเนาะก็เป็น KOL รีวิวรถนะครับทดสอบการใช้งานเราจะไปดูว่าระหว่าง
ใช่ค่ะ
5 วันที่เรานำรถไปให้เขาทดลองใช้จากประสบการณ์จริงของเขาเนี่ยจะมาถ่ายทอดยังไงนะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยว่าประสบการณ์ 5 วันของหมอตั๊กนะครับมีความรู้สึกยังไงกับ Nissan Terra คันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องตะกี้พานะครับวันนี้ตะกี้พาได้รับเกียรติจากทางนิสสันอุบลราชธานีนะครับในการได้รีวิวคันนี้นะครับทุกคนที่ใหญ่สุดของตัวนิสสันเลยนะครับตัวนี้คือ Nissan Terra นั่นเองนะครับเป็นรุ่นท็อปที่ไม่ใช่ชุดแต่งนะฮะตัวรุ่น VL นั่นเองนะครับนิสสันใจดีมากนะครับทุกคนที่ให้ผมมารีวิวนะทั้งหมด 5 วันด้วยกันนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะแต่วันแรกรีวิวอะไรไม่ได้มากนะฮะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมต้องไปอยู่เวรนะครับ <laughs> จริงๆอ่ะตามสไตล์ผมนะผมไม่ได้ชอบรถใหญ่อะไรมากหรอกมัน คือรู้สึกว่ามันดูแลลำบากเพราะมันใหญ่ไงทุกคนมันใหญ่เกินแล้วพอมันใหญ่ปัญหาในการขับคืออะไรก็คือว่า <laughs> ในการจะไปจอดอย่างเงี้ยมันซิกแซกมันไม่เหมือนรถเล็กนะ คือต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้มันตัวกำลังของรถนะครับเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบนะขนาด cc 2.3 ลิตร cc นะครับ เป็นดีเซลเทอร์โบเทอร์โบเป็นเทอร์โบชาร์จคู่นะเป็นเทอร์โบคู่นะครับเป็น twin turbo ในคันนี้นะครับก็ ให้มาแรงนะคันนี้วงเลี้ยวกว้างแต่ว่าถ้าคุณขับดีๆนะมันจะเกือบ2ช่องอ่ะคือจะบอกว่าไงดีคือคันนี้รถใหญ่นะทุกคนแต่ว่าวงเลี้ยวมันค่อนข้างทำได้ไม่กว้างมากนะคันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะรถมันใหญ่นะครับแต่ว่าเลี้ยวไม่ได้กว้างมาก ไม่ได้กว้างกว่าที่ผมคิดอะเมื่อก่อนผมเลี้ยวรถใหญ่ๆใช่ไหมต้องไป3เลนนะครับอันนี้2เลนจบแล้วอัปเดตวันที่3นะครับในการรับรถ Terra คันนี้นะครับเมื่อวานก็พาญาติๆไปเที่ยวกันนะครับไปเที่ยวอำเภอม่วง30นะไปกลับประมาณ120โล We go next We will go to somewhere cold. This is ต้อมคาอะไร this อันนี้คืออัตราสิ้นเปลืองที่ได้นะครับ จริงๆอัตราสิ้นเปลืองจะประมาณ 12.8 เพราะว่าเรามีจอดนานเนาะอัตราสิ้นเปลืองมันก็เลยหดลงเหลือ 12.5 นะฮะถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะเพราะรถคันนี้ค่อนข้างใหญ่เท้านิ่งๆที่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมง 90-100 อะไรอย่างงี้นะครับก็มีแซงไป120 บ้างอะไรนิดนึงหลังจากที่ลองใช้นะต้องบอกงี้ว่าวันแรกที่ผมบอกได้ใช่ไหมก็คือการขับค่อนข้างยากแต่พอใช้มา3วันอันนี้รู้สึกว่าเริ่มกินเนาะเราก็จะแบบมันไม่ค่อยมีปัญหาแล้ววันนี้เราจะพาหมอทั้งโรงพยาบาลนะครับไปกินข้าวกันนะครับนำโดยตักกี้พายเป็นโชเฟอร์ในวันนี้นะครับทุกคน นะครับเราอยู่กับพี่มุกพี่มินนะครับตอนนี้
คันใหญ่มาก
นี่ครับเริ่มบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มเลย
เออค่ะรถตู้เลยอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินข้าวกันนะครับกับรถรุ่นนี้นะครับชื่อ Nissan Terra นะครับทุกคน
เท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อคันนี้ Terra ตัวนี้ 1,519,000 นะ รุ่นท็อปเลยครับ4ล้อ เนี่ยอย่างยกเจ๊ถนนนี้ใช่ไหมเราปรับเป็น4แล้วก็หมุน
แต่ถ้าเกิดอยากได้6ล้อ
6ล้อก็ไปเติมอีก ครับทุกคนการนั่งเป็นยังไงบ้างครับ ไปลงเลยไม่เหลือใครแล้วเนาะวันนี้เราจะมารีวิวการขับกันนะครับทุกคน เราจะทำ challenge ขับ100กิโลเมตรนะครับรวมระยะทางนะไปกลับ100กิโลเมตร ด้วยความเร็วประมาณ100 120เราจะมาลองการขับทางไกลเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคราวนี้เราจะลองความเร็วสูงจะลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับเรามีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง <laughs> ในการขับนะครับจะได้ไหม100กิโลเมตรไปกลับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องพาญาติไปกินข้าวอีกเดี๋ยวเรามาดูครับอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นเท่าไหร่ในคันนี้นะครับคือรถตัว Nissan Terra นะครับรุ่น VL นะ 4x4 นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของ Terra แต่ความจริงอ่ะ Terra มันจะมีรุ่นท็อปกว่านี้คือรุ่นสปอร์ตนะครับ VL Sport ตัวนั้นอาจจะเป็นรถที่เป็น VL นะครับแต่เป็นชุดแต่งตัวรถจะเป็นสีออกเทาๆภายในก็จะเป็นดำหมดถามว่าต่างกันไหมสปอร์ตกับ VL ไม่ต่างกันต่างแค่ชุดแต่งนะครับนอกนั้นสเปคฟังก์ชันอะไรเหมือนกันหมดนะทุกคนอันนี้ผมปรับเป็นโหมดขับ4ล้อนะครับรู้สึกว่าถ้าปรับ2กับ4เนี่ย2ล้อเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าถ้าเป็นถนนลูกรังแล้วมันจะแบบมีความแบบกระเด้งกระดอนเหมือนแรงมันไม่เต็มนะครับแต่พอมันขับ4บนถนนอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือแบบดูดีขึ้นนะครับแรงดูไม่ตกขับ4ด้วยความเร็วสูงอะไรเงี้ย เช่นคุณขับกรณีถนนเปียกถนนลื่นหรือถนนทางขรุขระเยอะๆที่ต้องกลับความเร็วสูงนะก็ใช้โหมดนี้ได้ค่อนข้างดีแต่ข้อเสียคือถ้าคุณจะกลับรถหรือ โค้งที่มันหักศอกเยอะๆนะฮะก็ไม่ควรใช้ควรจะปิดไปใช้ Two High แทน เดี๋ยวเราทำเวลานะครับเดี๋ยวเราไปถึงไม่ทันเราต้องพาญาติๆไปกินข้าวกันทุกคนเครื่องเป็นเครื่อง 2.3 ลิตรนะครับเป็น twin turbo นะทุกคนเป็นเครื่องดีเซลนะกำลังแรงม้าสูงสุดของรถคันนี้คือ 190 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดที่ 450 นิวตันเมตรมาลองนั่งจัดที่นั่งกันใหม่ ชอนไปนั่งหลังไป
ไม่รู้
นั่งหลังแล้ว
มายายจะปิดประตูยายร้อน
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับที่ผมบอกไปฝนตก <laughs> ตกหนักด้วยไม่ใช่ตกธรรมดา โอ้ยสุดยอด ลงนะเย้ go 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 เปลี่ยนเป็น 4 wheel switch to 4 wheel นะ เย้ The first day I got the car, I hope that I want to review driving in the rain.
โล โค น้ำบ่
ตอนแรกบอกว่ารับรถอยากรีวิวตอนฝนตกอย่างถนนมันจะเกาะดีไหมมันก็ขับดีอ่ะ โอเค ตอนนี้เราจะไปส่งรถคืนนะครับ Where are we going next, Yanni?
Leave the car back.
Leave the car back.
<laughs> Yeah.
<laughs> Okay, time to go now. Let's go.
วันนี้นะครับก็ 5 วันไปแล้วนะครับ หลังจากที่วันแรกที่เราเปิดตัวไปเมื่อต้นคลิปนะครับ นี่ก็อยู่กับหมอตั๊กนะครับ ผู้ที่ได้ทดลองใช้นะครับ Nissan Terra นะครับรุ่น VL 4x4 นะครับทางเรานะครับได้ให้รถกับทางหมอตั๊กเนี่ยไปรีวิวจริง ใช้งานจริงทั้งหมด 5 วันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะให้หมอตั๊กมาแชร์ประสบการณ์ว่าจากการใช้งาน Terra เนี่ยนะครับเต็มที่เลย 5 วันมีความรู้สึกแล้วก็ความประทับใจยังไงกับ Nissan Terra คันนี้ สำหรับ 5 วันที่ผ่านมานะครับใช้รถนิสสันคิกอยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยจากนิสสันคิกนะครับเป็น BSUV เนาะมาเปลี่ยนเป็น PPV นะครับความแตกต่างเป็นไงบ้าง
คือต้องบอกว่า2ตัวเนี้ย segment มันต่างกัน ทีเนี้ยพอมาลองใช้ PPV เนาะจากตัวแรกที่ใช้
ครับ
คันเล็กๆ พอมาคันใหญ่ทันทีเลย คือสิ่งที่เปลี่ยนก็คือว่าขนาดนะครับในการใช้นะมันใหญ่มากในการขับเคลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้กำลังมากขึ้นนะครับ
อืม
จะไม่เหมือนตัวที่เป็นคลิกตัวนั้นนะครับจะง่ายกว่า
อ่า มันก็ ครับมันก็ไม่เหมือนตัวคลิกที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
ใช่
อันนั้นก็คือข้อดีของตัวนิสสันคิกแต่ว่า
ใช่
Terra เนี่ยผมว่ามันมาด้วยขุมพลังมองรู้สึกว่าการออกตัวถึงแม้มันจะ
ใช่
delay นิดนึงนะครับแต่เมื่อผ่านตรงช่วง delay ไปแล้วเนี่ยระยะคล่องตัวมันจะไปด้วยแบบพลัง twin turbo ของเขาเนี่ยมาได้เต็มที่เลยครับ
ก็คือเราจะชอบ feel การออกตัวที่ไว แต่ทีนี้พอมาตัวเป็น Terra เนี่ย เราจะได้ feel อีกแบบหนึ่งก็คือช่วงแรกก็อาจจะมีช้านิดนึง แต่พอความเร็วกลางจนถึงปลายนะครับ
อ่า
รถก็จะพุ่งแบบเอ้ยแบบเอ้ยรถใหญ่ขนาดนี้แบบว่าปล่อยพลังได้ขนาดนี้ก็แบบแปลกใจนะครับ
ไปเลย ครับนี่ก็คือขุมพลังของ Nissan Terra นะครับเป็น twin turbo นะครับแล้วก็มาด้วยความเร็วแรงม้าอะไรต่างๆนะครับของ Terra นี้ก็ถือว่านั่ง 7 คนสบายๆอยู่แล้ว หรือจะขับคนเดียวในเมืองนะครับก็จะเป็นการใช้งานที่ลงตัวมาถึงเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับของทาง Nissan Terra เนี่ยทั้งภายในและภายนอกเนี่ยให้กี่คะแนนดีกว่า
9ประมาณ 9 เต็ม 10 ได้ ข้างในน่ะชอบคอนโซลหน้ามันคือจอเขาแบบจอที่เป็นจอ
อ่า
infotainment เนาะจอใหญ่นะครับ
อ่าครับ
น่าจะประมาณ 9 นิ้วเนี่ยแหละ
9 นิ้ว
คือจอมัน HD นะจากสเปคที่ผมมาดูมันละเอียดมากนะครับ
อ่าใช่ ละเอียดคมชัดนะ
ตัวหน้าปัดเนาะตัวเรือนไมล์นะครับ ก็คือเป็นดิจิตอลมากกว่าคลิก
ครับ
ตัวนี้เมนูอะไรดูเยอะมากขึ้น
อ๋อครับ ครับผม
ใช่ใช้งานง่าย เรื่องเบาะเนี่ย อันนี้ก็ดี
อ่า
คือมันนั่งไม่ปวดหลังดีที่ให้มา PPV ระดับนี้นะครับ ไม่ค่อยมีคันไหนที่ให้เครื่องเสียงแบบ High End หรือว่าเครื่องเสียงแบบคุณภาพ ก็จุใจแน่นอนนะครับ คือเบรกก็ดีไม่ต้องปรับอะไรเพิ่ม ยิ่งตอนดูหนังนะครับ ตอนนั้นพาญาติไปเนาะนั่งข้างหลังกันนะครับ ไปกัน 5 คน 7 คนอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดหนังกันนะครับ
ครับ
ก็แบบเสียงดีมาก
Nissan Terra ของเรานะครับ ยัดลำโพง Bose Premium Audio มาเลยนะครับ ทั้ง 8 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มี amp มาด้วย เพราะงั้นว่าเรื่องเสียงเนี่ยไม่มีขาดตกบกพร่องแน่นอน ครบทุกจุดเก็บทุกมิติเสียงนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงครับ กับเครื่องยนต์ 2.3 เทอร์โบ
ก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ดูจากตัวเลขสเปคเนาะมัน 190 ม้า
ใช่
แรงบิดประมาณ 450 ช่วงแรกมันก็จะนิดนึง
ครับ
พอความเร็วกลางประมาณเกิน 50 40 50 มันจะเริ่มวืดแล้วทีนี้ เพราะฉะนั้นช่วงที่ผมรีวิวเนาะประมาณ0ถึง60 อาจจะดูไม่ค่อยเร็วมากประมาณ 5 วิปลายๆ
ครับผม
แต่พอกระโดดไปถึงแบบจะ100เนี่ยมันก็จะประมาณ 10 วิกว่า 11 วิ แล้วก็ยิ่งตอนช่วงแซงผมก็ลองเปลี่ยนเป็นเกียร์เนาะมันเป็นเกียร์แบบ 10 speed ใช่ลอง
เชน ครับผม
change พุ่งก็ไปแรงดี
มาเลยใช่ไหมครับแล้วอัตราการสิ้นเปลืองเป็นไง
ใช่ใช่ อันนี้ที่ลองใช้เองถ้าขับไม่เกิน100เนาะผมได้ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าขับเร็วกว่านั้นก็แบบก็จะประมาณ 12-13
นี่ก็คืออัตราการประหยัดจากการใช้งานจริงนะครับ ก็แล้วแต่คนเนาะตรงนี้มันแล้วแต่คุณผู้ใช้นะครับว่าการเหยียบคันเร่งเป็นยังไงรักษาความเร็วคงที่ได้เท่าไหร่นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็จะแปรผันไปตามผู้ขับนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดขายของเราเลยนะครับสำหรับรถ PPV 7 ที่นั่งของเราสามารถปรับเอนได้ทุกตำแหน่ง มันจะเป็นที่นั่งแบบ Theater Seat ก็คือเขาจะยกระดับตั้งแต่แถวนั่งคนที่3เนี่ยจะสูงสุดจะสูงแถวกลางเนี่ยจะอยู่กลางๆ แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยจะเป็น ผู้ขับกับผู้โดยสารด้านหน้านะครับ เพื่อลดการมึนเวียนหัวนั่นเอง
ก็คันนี้ก็จุดเด่นก็คือเรื่องมันมีระบบขับ4
ครับ
ครับเป็นระบบแบบอะไรนะ Shift on the fly นะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
เปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ใช่คือตัวนี้ก็จากที่สัมผัสระบบขับ 2 กับขับ 4 เนาะถ้าเป็นเรื่องอัตราเร่งเนี่ยดูไม่ค่อยต่างมาก แต่ในความรู้สึกผมคิดว่า 2 อาจจะดีกว่านิดนึง ผมก็ลองขับแบบ 4 High เนาะตอนที่แบบเป็นความเร็วสูงประมาณนึง แล้วก็ถนนไม่ค่อยดี ถนนลื่น
ครับ
ตอนนั้นก็โชคดีนะครับที่บอกว่าอยากให้ฝนตกจังนะครับ จะได้รีวิว <laughs> แล้วมันก็ตกจริง <laughs> ตกจริงลูกเห็บด้วย
จะได้ลองระบบ โอเค
<laughs> นะครับ
อ๋อ
ก็ได้ลองก็แบบ มันเกาะถนนดีมากขึ้นนะครับชัดเจน
ครับ
เข้าโค้งก็เหมือนมันรู้สึกว่ามันก็แบ่งกำลังดีแบบมันแบบเข้าโค้งง่ายพวงมาลัยมั่นคงขึ้นนะครับ ก็จากที่เดิมที่ว่าใช้เนาะตัวขับ2เนาะอันนี้ไม่รู้ความรู้สึกตัวเองนะไม่รู้ว่าจริงๆเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าตอนที่ขับ2เนี่ยพวงมาลัยเหมือนมันจะไวในความเร็วสูงหน่อย แต่ว่าขับ4ความรู้สึกตัวเองคือเหมือนมันช่วยดึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ครับผม
ใช่เหมือนมันดีขึ้นนะครับ
วิสัยทัศน์ตอนคืน การมีไฟ4ดวง มีคอร์ส4ตัวมาเนาะเป็น LED ทั้งหมดเลยไฟตัดหมอกด้วย มี Daylight มีอะไรเงี้ยหมอรู้สึกว่าโอเคไหมครับ
ไฟหน้าตัวนี้ก็จริงๆถ้าเทียบกับคลิกดูกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าสว่างน้อยไปเลย <laughs> ถ้าเทียบนะครับ
อืมครับ
ตัวนี้ผมอาจจะเป็นเพราะว่าไฟมันมี4ดวงเนาะเป็น
4 ดวง
quad LED ไอ้นี่มาเปิดไฟสูง แผ่อย่างนี้เลยนะครับ <laughs> แบบสว่าง
กระจายเห็นหมดเลยครับผม
กระจายเลยใช่ใช่ คือแบบเท่ารถยุโรปเลยเอาไปว่าอย่างนี้นะ
ความคุ้มค่าของ Nissan Terra นะครับในราคาล้านต้นๆนะครับ 1.55 เนาะสำหรับตัวสปอร์ตตอนนี้ท็อปสุดก็คือ 1,555,000 บาทอยากให้หมอพูดโดยรวมเลยครับว่าคุ้มไหมกับราคานี้
ก็จากประสบการณ์ที่เคยรีวิวกระบะแล้วก็ PPV นะครับคันนี้รู้สึกว่าด้วยราคาแล้วก็ออปชันที่ให้นะครับแล้วก็รวมถึงอำนวยความสะดวกต่างๆในรถผมว่า1.5
ครับ
ล้านเนี่ยก็ไม่ได้ดูแบบแพงเกินตัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างรถในค่ายตลาดอื่นๆเนาะ รุ่นเริ่มต้นที่เป็นรถพวก PPV อะไรเงี้ยมันก็จะประมาณ1.4
ครับ
ล้านอะไรเงี้ยสิ่งที่เขาให้มาเนาะถ้าเป็นในตัว VL ที่ผมได้ใช้ที่ทดลองขับ5วันนะครับ ผมว่ามันเพียงพอแล้วสำหรับการพาครอบครัวไป
นะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมอยากให้หมอบอกอะไรกับท่านผู้ชม
ครับ
ทำไมต้องซื้อ Nissan Terra คันนี้ครับ
ถ้าจะบอกจุดขายนะครับผมจะขายอันดับแรกเลยคือพวกเครื่องเสียงกับจอมันดีนะครับแล้วก็รถเนี่ยแรงดีนะฮะเอาไปลุยได้ถนนลื่นสบายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ราคาเนี้ยต้องจ่ายประมาณ1.6
ครับ
ล้าน 1.7 ล้านนะถึงจะได้รถประมาณนี้ใช่
แต่ของเรานะครับก็จบอยู่ที่
ใช่
1,555,000 นะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณหมอตั๊กนะครับที่มาร่วมรีวิวในคลิปพิเศษนี้ด้วยนะครับใช้รถ Terra ทั้ง 5 วันได้ร่วมรีวิวต่างๆนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับตอนต่อไปเนาะว่าเราจะมีอะไรต่อมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องทางของ Nissan D Auto Group นะครับเดี๋ยวให้หมอตั๊กฝากช่องรีวิวส่วนตัวของหมอตั๊กด้วยนะครับ
ก็สำหรับใครที่อยากติดตามนะครับหมอตั๊กพาเลาะนะครับผมมี2ช่องทางด้วยกันมีเพจกับ YouTube
ครับ ครับ
ถ้า YouTube ก็ชื่อตั๊กกี้พายนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่องเพจนะครับก็คือชื่อว่าหมอตั๊กพาเลาะขีดลายเลยหลงนะครับ
โอเคนะครับก็ฝาก
จะประมาณ
channel นะครับติดตามของหมอตั๊กไว้ด้วยนะครับเขาก็จะรีวิวทั้งรถยนต์นิสสันไว้ในช่องนั้นด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามนะครับกด follow ของเราไว้กดถูกใจเพจกดติดตามเพจนะครับหรือว่าชมคลิปนี้ผ่านทางช่องทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสนใจรถยนต์นิสสันนะครับคิดถึง Nissan D Auto Group ของเรานะครับวันนี้ผมนะครับแล้วก็พี่จีจี้นะครับแล้วก็หมอตั๊กนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ